สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่มเผยเซอร์ไพรส์ตำรวจรวบแขกรับเชิญคารายการ กรรชัยมีเซอร์ไพรส์ในรายการ โหนกระแส ไม่มีใครกล้าที่จะมีเรื่องด้วยเลยค่ะสำหรับพิธีกรฝีปากกล้าอย่างหนุ่มกรรชัย ที่คนแทบทั้งวงการนั้น ต่างก็ต้องยอม ขนาดเพื่อนซี้อย่างมดดำคชาภา ยังเคยพูดเอาไว้เลยว่า ในวงการบันเทิงนี้จะมีเรื่องกับใครก็ได้ ยกเว้นหนุ่ม เพราะว่าหนุ่มนั้นเป็นคนที่ปากตรงกับใจ และมีความรับผิดชอบสูงมาก อย่างเรื่องการทำข่าว หากข้อมูลไหนที่มีความไม่แน่นอน หนุ่มก็จะสืบค้นหาข้อมูลจนแน่ชัดก่อนที่จะรายงาน แล้วอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนพูดถึงมากเลยก็คือ การทำหน้าที่พิธีกรในรายการ โหนกระแส เพราะว่าหากใครที่เคยไปให้หนุ่มสัมภาษณ์มาแล้ว จะรู้สึกว่าโหดแค่ไหน แต่ละคำถามนั้นตรงและชัดเจนมากๆ บางครั้งทำเอาแขกรับเชิญไปไม่เป็นเลยทีเดียว แล้วล่าสุดวันนี้ 22 ธันวาคม 64 หนุ่มก็ได้มีการเชิญแขกรับเชิญมา ซึ่งเป็นแขกรับเชิญที่เกี่ยวข้องกับกรณีของคุณนายดาวอายุ 28 ปี ที่อ้างตัวว่าเป็นภรรยาของนักการเมืองสสในจังหวัดนครศรีธรรมราช จนมีคนหลงเชื่อ แต่ความจริงแล้ว คุณนายดาวนั้นเป็นนักต้มตุ๋นที่มีผู้เสียหาย ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกเงินไปแล้วกว่า 10 ล้านบาท โดยในวันนี้ในรายการ โหนกระแส ก็ได้มีการสัมภาษณ์เหยื่อผู้เสียหายจากคุณนายดาวจำนวนทั้งหมด 3 คน และตัวของคุณนายดาว ซึ่งก็มีการสัมภาษณ์พูดคุยกันทั้งสองฝ่าย อยู่นาน จนในช่วงท้ายของรายการทางด้านของหนุ่มได้ถือหมายจับของคุณนายดาว ออกมาจากนั้นก็ชูขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูว่า นี่คือหมายจับที่ทางตำรวจนั้นออกมา งานนี้ทางคุณนายดาวได้พูดว่า พอมันมีข่าวว่าเราโดนหมายจับออกมา คือเราไม่รู้ แต่เราขอให้เราได้ชี้แจงก่อน เพราะว่าตอนนี้เราตกเป็นจำเลยสังคม ส่วนหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็พร้อมที่จะสู้ค่ะ จากนั้นหนุ่มก็พูดขึ้นมาว่า วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ตำรวจรออยู่หน้าสตู คุณเดินออกจากกล้องไป คุณโดนจับทันที เพราะว่ามีหมายจับแล้ว ตำรวจรออยู่ตรงนี้เลยมารับ คุณไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วคุณนายดาวก็ตอบกลับว่า ไม่ได้ทราบเรื่องนี้มาก่อนค่ะ ก่อนที่หนุ่มจะทิ้งท้ายว่า เขาเพิ่งแจ้งผมมาเมื่อสักครู่ หลังจากที่เขาดูทีวีปุ๊บ เขามาเลยนะ คุณต้องไปสอนอแล้วนะครับ โอเคไหมครับ หันไปทางผู้เสียหาย พวกคุณตามไปด้วยนะ โอเคไหม เพราะว่าคุณเป็นเจ้าทุกข์นะ ตำรวจมาจริงๆนะฮะ ซึ่งหลังจากที่จบรายการแล้ว พอคุณนายดาวเดินออกไปจากสตูก็พบว่า มีตำรวจยืนรอเธออยู่แล้วค่ะ จากนั้นก็มีการพาตัวคุณนายดาวขึ้นรถไปที่สน.ซึ่งทางหนุ่มก็ได้เดินตามดูขั้นตอนต่างๆ จนคุณนายดาวถูกตำรวจพาขึ้นรถไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ